โปรเด็ดเดือนนี้จองร้อยเดียวรับเงินสดกลับบ้าน เก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น สี่พัน มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันรับประกันให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิม อย่างเจ้าคันนี้ครับ ช่วยผ่อนค่างวดอีก หก เดือนเดือนละ สามพัน บาท โคตรคุ้มกับตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง สีกระแสครับสับตัวนี้เทาแลมโบปี สองพันยี่สิบสอง warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มรถมีอุปกรณ์ในการใช้งานทุกอย่างครบถ้วนและพร้อมวิ่งงานได้ทันทีในวันที่เรารับรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้เนี่ยในโชว์รูมเราเนี่ยอาจจะพูดได้เลยว่าเป็นโชว์รูม isuzu แบบย่อมๆสักที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเพราะว่าเรามีตัว หนึ่งจุดเก้า เรามีตัว สามจุดศูนย์ เรามีสีนี้เรามีสีนี้และเรามีสีที่นิยม เพราะนั้นเนี่ยหลายคนนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าโซนต่างจังหวัด ถ้าเกิดที่กำลังหาอยู่และแถวนั้นคือไม่มีรถ และเป็นรถใช้งานในเชิงพาณิชย์แบบนี้ ปฏิพัทธ์ออโต้มีนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเดิมเป็นหลอดไส้แบบธรรมดา กระจังหน้าก็จะเป็นตัวโฉมใหม่เขี้ยวเล็กสองชั้นสีดำเป็นโนแบล็ก แล้วก็ตัวโลโก้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมคันนี้ค่อนข้างที่จะไวครับเพราะว่าเรามีการดำเนินการในเรื่องตัวการเปลี่ยนทะเบียนแล้วก็ภาษีพรบจากการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวต้องมีเอาไปจดทะเบียนลงเล่มสมมุตินะฮะอย่างในกรณีนะครับว่ารถออกไปแล้วแต่ยังไม่ได้มีการจดเราก็จะมีเรียกคุณลูกค้ากลับมาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยมันไม่มีค่าดำเนินการนะครับสมมุติว่าอย่างในกรณีเราอาจจะไปเจอด่านโดนเรียกเก็บเงิน ตรงนี้สามารถเอาใบสั่งมายืนยันได้เลย ว่าเสียเท่าไหร่เสียเท่าไหร่เสียเท่าไหร่และเดี๋ยวทางโชว์รูมเราก็จะมีการโอนเงินจองคืนไปให้นะครับมาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงฮะ ถามว่าทำไมผมต้องพูดแบบนี้เผื่อสำหรับคุณลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ รายละเอียดของเล็กน้อยพวกนี้เราสามารถอธิบายด้วยเหตุและผลได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นคุณลูกค้าที่ดูมานานกว่านี้แล้วนะครับเครื่องเนี่ยจะเป็นในรหัส อาร์ แซด สี่ อี นะฮะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดสูงสุดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรกับตัวเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดนะฮะมีอย่างหนึ่งนะครับที่มันไม่เดิมนั่นก็คือจะมีการเปลี่ยนท่อแต่งนะครับส่วนเครื่องเนี่ยไส้ในเดิมหัวฉีดเดิมไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนท่ออย่างเดียวถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเห็นว่าตัวรถมันอาจจะมีควันดำออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเราก็จะเอาตัวรถไปตรวจสอบนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดนั้นไม่ได้บอกก็คือไม่มีแต่ถ้าเกิดนั้นบอกก็คือมีอันนี้คือความชัดเจนที่ต้องเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็จะมี warranty เบิ้ลนั่นคือ warranty ศูนย์ สามปี หนึ่งแสนโล จะย้อนไทม์ไลน์กลับไปอยู่เหมือนเดิมทำได้ หรือจะเอาแค่ warranty ของเราทำได้ หรือจะเอาควบเบิ้ล warranty ไปเลยก็ทำได้นะครับ สวยเลยฮะ รถมีรับประกัน โครงสร้างเนี่ยคือมันเดิมนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่มีการซื้อไปแล้ว พบเจอว่ารถมีปัญหาหรือว่าโครงสร้างมีการตัดต่อมาเราก็ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ สีด้านข้างนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการขัดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ส่วนตัวล้อเนี่ยเราเลือกใส่เป็นล้อแบบนี้แหละ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือคุณลูกค้าชอบมากนะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้มันอาจจะมีตัวลายอื่นมาให้เลือกอีก อย่างเช่น เอส อี นะฮะ สามสิบเจ็ด เค หรือว่าจะเป็น ที ซี หนึ่งห้าศูนย์ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดอย่างไรเนี่ยได้มีการเอ่ยตัวอย่างมาให้ฟัง ถ้าเกิดอยากได้แบบนั้นเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวจะโทรไปถามร้านที่เขาขายล้อแม็กให้ เพราะนั้นไม่มีการบวกเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยางจะเป็นตัวปี ยี่สิบสาม ข้างหน้าเนี่ยจะมีการตัดสปริงลงมานิดนึง เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่ารถทรงหน้าเนี่ยคือมันมีการเตี้ยลง และก็ตัวยางเนี่ยมันเป็นตัวยางแก้มหนา เพราะนั้นเนี่ยขอบซุ้มล้อเนี่ยมันเลยเหลือติดอยู่กับยางประมาณ สาม นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะ เสา A เดิมฟิล์มมีการติดแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเบอร์ประมาณ หกสิบนะฮะ ไม่ได้หนามาก แต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวเบอร์ แปดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้สำหรับตัวฟิล์ม จริงๆมันก็เลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากแบบซิ่งซิ่งหน่อย เอาเป็นตัวฟิล์มใสไปเลยก็ทำได้ คือมันจะมีเป็นฟิล์มใสและกันความร้อนมันก็มีนะฮะ ของไฮคูหรือว่าจะเป็นตัวของแบรนด์ดังก็มีเยอะ แต่ตัวเนี้ยเราซื้อได้กำไรอย่างหนึ่ง ก็คือเขามีการเปลี่ยนจอมาเดี๋ยวจะไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันจะเปิดให้ดูว่าจอตัวนี้มันเป็นจออะไร แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นตอนเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นจอ Android นะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบธรรมดานะฮะสำรองมีให้เสียงท่อค่อนข้างที่จะดังนะครับ อันนี้อันกล้าพูดได้เลยว่าท่อค่อนข้างที่จะดัง แต่ถือว่าไม่ได้แบบโหนวกหูโวยวายหรือว่าน่าเกลียด เป็นของ M-Max นะฮะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นจอ Android นี่เห็นไหมฮะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเล่นอ่าธรรมดาอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้กล้องมองหลังมีไหมเดี๋ยวอันเข้าให้ดูนะครับ จอ Android พวกนี้มันจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ในตัวมันด้วย แต่เราก็ต้องใช้อ่าอินเทอร์เน็ตในการช่วย ถ้าเกิดอย่างเราจะใช้งานจอพวกนี้มันก็ต้องมีการปล่อยสัญญาณ hotspot จากตัวสมาร์ทโฟนที่เราใช้ในรุ่นนั้นๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างโนกงโนเกียรุ่นเก่าๆเนี่ยว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับ นี่ก็จะมีให้เล่นหมดเลย มันก็เหมือนกับแท็บเล็ตดีๆเครื่องนี้แหละ ดันเข้ากล้องมองหลังให้ดู อ่ สำหรับอย่างบางท่านที่ไม่ชินกับการใช้รถตู้ทึบ ตัวนี้มีกล้องมองหลังแบบนี้มาให้ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ อย่างของแบบนี้เราไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าตัวรถมันมีเลย เพราะนั่นน่ะเลยกล้าพูดเลยว่าซื้อรถแล้วได้กำไรก็คือได้ตัวนี้ไปนะครับ จอพวกนี้ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่ามีติดรถไว้ก็ถือว่าดีกว่า สำหรับอย่างบางท่านนะฮะอาจจะเป็นมือใหม่หัดขับนะครับ หรือว่าวิสัยทัศน์ในการมองอาจจะไม่ค่อยชินกับตัวรถตู้ทึบแบบอย่างนี้ มีกล้องมองหลังไว้ก็อุ่นใจกว่านะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยเหมือนกันนะฮะ เป็น สิบ ครึ่งนะครับ เอส เอส อาร์ และยางก็จะเป็นตัวปี ยี่สิบสาม เป็นตัวยางไทยนะครับ ยางจีนเราไม่ได้มีการซื้อ พวกนี้คือมันเป็นงานเทพ มันไม่ใช่งานโหล งานโหลเนี่ยเขาจะเรียกว่าสี่วง เก้าพัน อะไรแบบนี้ อันนี้ของเราคือไม่ใช่แบบนั้น ก็คือจะเป็นตัวงานเกรดแบบ เอ เอ เลยวัสดุแบบดีๆเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งฮะ ฝาท้ายเดิม รถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับ ตัวโคมไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นฟิล์มกันรอยสีฟ้า เส้นกันสะท้อนแสงสีเหลือง ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบน ส่วนตู้ทึบเนี่ยมันจะมีลักษณะสองแบบ หนึ่ง ถ้าเกิดอย่างเป็น original หรือว่า standard แบบธรรมดา จะเป็นภายในไม้อัดซ้ายขวาสามเหลี่ยมคางหมู แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเอาไปวิ่งเป็นพวกของเหลว สารเคมีน้ำอัดลมน้ำดื่มน้ำเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทรงสีได้หมดที่มันเป็นตัวของเหลวนะฮะ มันจะสามารถทำด้านในเป็นตัวตะแกรงได้ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอก เพราะว่าถ้าเกิดยังถามว่าไม้อัดกับตัวตะแกรงแบบไหนแพงกว่า ตะแกรงแพงกว่า แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ คราวนี้เราก็ไล่ยาวเลยนะฮะ เอาด้านฝั่งนี้ด้วย เห็นสีไหมครับ สีเนี่ยมันเป็นสีเดิมบางนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูไล่ตั้งแต่ตัวกระบะจนถึงตัวหัวเก๋งเนี่ยช่วงตัวรถเนี่ยพอเวลาโดนแดดหรือว่ามันจะเป็นสีสะท้อนเนี่ยมันจะไม่เห็นไม่เห็นแบบความเหลื่อมเลย ความเหลื่อมตรงนี้ก็คือจะเป็นสีเหลื่อมนะฮะ บางจุดหนาบางจุดบางมีโป๊มาอะไรอย่างพวกนี้ ตรงนี้คือไม่มีนะครับ รถอย่างพวกนี้เราซื้อได้ ถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงนะฮะ ตอนเดียวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นกันเยอะตามโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่ก็รับประกันนะครับว่าถ้าเกิดรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถกระบะตอนเดียวใช้ทำมาหากินเนี่ย ปฏิพัทธ์คือที่หนึ่ง เราอยู่ที่หนึ่ง ในประเทศนี้เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่มีเยอะตัวรถที่มีคุณภาพ และการออกรถที่มันง่าย พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ตัวนี้ราคานะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ตัวนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่น เก้าพัน เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าภายในเดือนเก้านี้ตัว หนึ่งจุดเก้า สีเทาแลมโบคันนี้จองร้อยเดียวรับเงินสดกลับบ้าน เก้าพัน ช่วยผ่อนค่างวดอีกหกเดือนหกเดือนแรกจะผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาทนะครับและก็ฟรีน้ำมันเต็มถังจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศระยะทางเราอย่ามาคุยกันวิดีโอคอลดูตัวรถได้เช็ครายละเอียดผ่านทางออนไลน์เพื่อความมั่นใจได้ตรงนี้ถ้าเกิดสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ อยากได้รถไว้ใช้ทำมาหากินอยากได้รถไว้มีอาชีพเพิ่มเติมติดต่ออันมีรถใช้แน่นอนแต่ขอเน้นย้ำนะฮะว่า หนึ่งถึงเก้า และรับรถภายในเดือนนี้จองร้อยเดียวรับเงินสดกลับบ้าน เก้าพัน รถจำนวนจำกัดโปรโมชั่นระยะเวลาจำกัดสนใจติดต่อด่วนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ